สวัสดีครับผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดงทรัพย์เจริญ Channel นะครับ วันนี้เราก็ยังมาติดตามการทำงานของทีมงานดงทรัพย์เจริญเลยนะครับ วันนี้เราย้ายหน้างานจากอำเภอปะคาดนะครับ มาอยู่ที่อำเภอโซ่พิสัยครับ เป็นงานขุดบ่อ บ่องานชาวบ้านครับ ขนาด สิบสามคูณยี่สิบห้าครับ ลึกสามเมตรครับ วันนี้วันบรรยากาศดีครับ ลม เหมือนหน้าหนาวเลยครับ วันนี้จานเก๋จันให้ครับ จะให้เสร็จวันนี้แล้วก็ย้าย หน้างานเราไปลงบ่อดินครับ วันนี้วันพรุ่งนี้เราต้องวิ่งดินที่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับ หากินเข้าพื้นที่ตัวเองครับ เสียงลมก็จะแรงหน่อยนะครับ พื้นที่นี้หากินใกล้วัดครับ อยู่ข้าง เมรุเผาศพเลย บรรยากาศตอนเช้าครับของวันที่สองมีนาคมเออสองเมษายนดิสองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เป็นดินเหลืองครับ ทรายเหลือง นะครับแล้วก็ติดตามการทำงานของของเจ้าโกเบโก้มาร์คเทนไปครับโดยครับคนละขับอาจารย์เก๋ครับ หนุ่มสุโขทัย หากินไกลถึงบึงกาฬสกลครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเรามา ดูผลงานของอาจารย์เก๋อีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนแรกเจ้าของที่บอกจะเอาลึกห้าเมตร เช้ามาเปลี่ยนใจครับเอาสามเมตรพอ <laughs> ขยายความกว้างเข้าไปอีกให้อยู่ในงบประมาณ ทีมงานเราจัดให้ได้เสมอครับขอแค่ท่านสั่ง นะครับ ตรงนี้ก็จะทำบ่อไว้เลี้ยงปลาครับ แล้วก็ ปลูกกล้วยปลูกทุเรียนครับเห็นที่แกบอกว่าจะปลูกทุเรียน กำลังนำก้าทุเรียนมา ต้องการน้ำเพราะว่าด้านข้างนี้ก็จะเป็นมีบ่ออีกบ่อหนึ่งครับข้างๆกันเลย นะครับ เป็นบ่ออีกหนึ่งบ่อ อันนี้เราก็ล้มกอไผ่ให้ละหนึ่ง กอใหญ่ๆเลย เสียงแกก็ดังเพราะนะครับ โตเบโก้มาร์คเทน กว่าจะย้ายเข้ามาได้โอ้ ทางนี้ฮะรู้โหดมาก ตูดมีแต่รอยข่วนครับ แต่ก็ไปเสมอครับ เพราะว่าตังอยู่ที่นี่ <laughs> ตังอยู่ที่ไหนเราไปที่นั่นครับ ขอแค่มีผู้ว่าจ้างครับหรือใครติดต่อต้องการว่าจ้างทีมงานครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก แปด ห้า สอง ศูนย์ หรือใครต้องการเป็นนายหน้าก็ติดต่อมาเลยครับ เรารับงานที่ อุดร สกลนครบึงกาฬนะครับ เราไปได้หมดครับ หรือที่มีค่างานที่เราพอสามารถเดินทางไปได้เราก็ไปครับ เรามีรถย้ายประจำทีมงานของเราอยู่แล้ว ไม่ ติดปัญหาอะไรนะครับ เราประเมินค่างานหน้างานฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ต่อรองราคา ราคาเป็นกันเองครับ พูดคุยกันได้ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆผมมา อัปเดตหน้างาน ตอนใกล้จะเสร็จให้ดูอีกทีครับ วันนี้น่าจะเสร็จไวอยู่ครับ เพราะว่าเป็นดินทราย จ้วงเอาจ้วงเอาได้อยู่ น้องมาร์คเข็มนะครับ น้องมาร์คเข็ม ข้อดีของเขาคือประหยัดน้ำมันนะ ถ้าดินแบบนี้เขาชอบนะครับ ราคาน้ำมันเมื่อเช้าผมซื้อที่อำเภอโซ่พิสัยเนี่ย บี เจ็ด อยู่ที่ สามสิบบาทหกสิบสี่สตางค์ ราคาน้ำมันก็เอาเรื่องอยู่นะ ปีที่แล้วผมเติม อยู่ที่ ช่วงที่แล้ว ช่วงปีที่แล้วก็น่าจะ เท่าไหร่นะ ไม่ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทนิดๆ ใช่ไหมครับ มาดูว่าอาจารย์เก๋จะทำบ่อนี้เสร็จ ใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับ เริ่มงานไปเก้าโมง เก้าโมงนิดๆครับ เพราะว่าต้องรอเจ้าของที่เขามาดูด้วย วัดระยะอีกที เพราะว่าเปลี่ยนจากวันที่มาดูงาน เปลี่ยนขนาด เลยต้องได้รอเจ้าของที่อีกทีครับ ทีมงานเรา ทำให้ตามสั่งครับ ขอแค่สั่งเหมือนอาหารตามสั่งครับ ชอบรสไหนเมนูใด เราจัดให้ได้ครับ อาจารย์เก๋บอกว่าสบายมาก จัดมาลูกพี่ <laughs> เมื่อวานนี้เล่นโคลนครับ วันนี้อยู่บนบกก็เป็นดินทราย ก็ จารย์เจว่าได้ได้ได้แค่นี้ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าอาจารย์เจใช้เวลาเท่าไหร่ กับสำหรับสระขนาด สิบสามคูณยี่สิบห้าลึกสามอะ มาดูว่าพี่เขาจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการขุด หมดน้ำมันไปเท่าไหร่เพราะเมื่อเช้าเติมน้ำมันไปห้าพันน้ำมันเกือบเกลี้ยงถังครับ มาดูก็มาดูอีกทีว่า หลังจากขุดเสร็จน้ำมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็ขอขอบคุณทีมงานพี่ๆ เอฟ ซี อะไรที่ติดต่องานให้นะครับ ที่เห็นฝีมือก็ ติดต่อและให้งานไว้ ไม่มีคุณลูกค้าก็ไม่มีผมวันนี้ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณด้วยครับ พี่ๆท่านไหน ต้องการให้ประเมินหน้างาน ก็สามารถโทรมาติดต่อได้ครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก แปด ห้า สอง ศูนย์ นะ ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เราประเมินหน้างานให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ก็ฝากทีมงานเล็กๆ ทีมงานดงทรัพย์เจริญของเราด้วยนะครับ หรือใครมีข้อเสนอแนะอะไร เอ่อ มีเรื่องอะไรที่จะเสนอแนะพูดคุยพูดจาหรือให้คำปรึกษา หรือจะขอรับคำปรึกษาจากผมก็ คอมเมนต์ ไว้เลยครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับ ก็ดู มีลมครับ ก็ดูต้นดูต้นไม้ ลมค่อนข้าง จะเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแล้ว เหมือนหน้าหนาวเลย หน้าร้อนเนี่ย โอ้ลมแรงครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามฝาก subscribe ทีม ช่องดงทรัพย์เจริญด้วยครับ เพื่อติดตามการทำงานของทีมงานดงทรัพย์เจริญ อัปเดตหน้างานผลงานให้ ทุกท่านได้ชมนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ